สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับเราพบกันเช่นเคยกับรายการย่อยพระคำ รายการนี้เพื่อจะนำพี่น้องได้มีโอกาสได้พิเคราะห์ใคร่ครวญนะครับพระวจนะของพระเจ้าที่พี่น้องได้ยินกันในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่ออะไรครับพี่น้องครับเพื่อเราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญและสามารถนำพระคำของพระเจ้ามาใช้จริงในชีวิตของเราได้เปรียบเสมือนการรับประทานอาหารเข้าไปเราเองต้องมีการย่อยอาหารนั้นเพื่อให้ร่างกายของเรารับสารอาหารจากการย่อยส่วนต่างๆเข้าไปดูดซึมและใช้ประโยชน์ในชีวิตของร่างกายของเราด้วยเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับพี่น้องครับและในอาทิตย์นี้กับหัวข้ออาหารแห่งชีวิตพี่น้องพูดพร้อมกันครับอาหารแห่งชีวิตพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ากำลังสื่อสารอะไรกับเราในอาทิตย์นี้พระวจนะของพระเจ้ากำลังสื่อสารเรื่องเวลาพี่น้องครับเวลาเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดเวลาเป็นสิ่งที่มีราคาที่สุดพี่น้องที่รักครับวันนี้เราใช้เวลาของเราอย่างไรบ้างวันนี้เราใช้เวลาในชีวิตของเราแบบไหนอย่างไรเพราะเราไม่สามารถเรียกคืนเวลาที่ผ่านเข้าไปได้ในชีวิตของเราได้อีกแล้วอาเมนไหมครับขอให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เลือกและใช้เวลาของเราในแต่ละวันแต่ละวันของเรานั้นเพื่อให้พระเจ้าทรงโปรดปรานหรือพอพระทัยในชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าในหนังสือมัทธิวบทที่เจ็ดข้อสิบสามถึงข้อสิบสี่ได้กล่าวว่าจงเข้าไปในทางประตูแคบเพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างนั้นนำไปถึงความพินาศและคนทั้งหลายที่เข้าไปนั้นมีมาก ข้อสิบสี่บอกออกไปว่าเพราะประตูที่แคบและทางที่ลำบากนั้นนำไปสู่ชีวิตและพวกที่หาพบก็มีน้อยพี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในหนังสือมัทธิวบทที่เจ็ดข้อสิบสามถึงข้อสิบสี่นี้ก็ยังโยงไปในพระธรรมลูกาบทที่สิบสามข้อยี่สิบสี่ซึ่งเป็นวลีเป็นประโยคคล้ายๆกันที่บอกว่าจงเพียรพยายามเข้าไปประตูที่แคบเราบอกท่านทั้งหลายว่าแม้คนจำนวนมากพยายามจะเข้าไปแต่จะเข้าไม่ได้พี่น้องที่รักครับเราเป็นคนเลือกครับพี่น้องครับเราเป็นคนเลือกเองไม่ว่าเราจะเข้าไปประตูที่แคบหรือประตูที่กว้างก็ตามเราเป็นคนเลือกและทุกอย่างที่เราเลือกมีผลตามมาเสมอพี่น้องที่รักครับเราเองต้องพินิจพิเคราะห์ด้วยกันว่าเราจะเลือกอะไรเพราะทุกการตัดสินใจทุกการเลือกของเรามีผลตามมาเสมอเอาไหมครับเราต้องพินิจพิเคราะห์ว่าปลายทางของทางนั้นคืออะไรปลายทางของทางกว้างคือความพินาศปลายทางของทางแคบคือความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั่นเองและเราต้องพยายามครับแน่นอนแม้เรารู้ว่าทางแคบเป็นทางที่นำไปสู่ความชื่นชมยินดีแต่ไม่ได้เข้ากันง่ายๆต้องมีความพยายามเมื่อสักครู่ได้กล่าวไปแล้วในลูกาบทที่สิบสามข้อยี่สิบสี่บอกว่าจงเพียรพยายามเข้าไปประตูที่แคบนั่นหมายความว่ามันแคบมันต้องใช้ความพยายามประตูนี้ จึงเข้ายากประตูกว้างไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเพียงแค่เดินเข้าไปก็เข้าไปได้เลยพี่น้องที่รักครับแต่เราขอบคุณพระเจ้าเราวันนี้เราต้องกลับมาถามตัวเราว่าวันนี้เราเห็นปลายทางของเราชัดเจนแล้วหรือไม่ปลายทางในชีวิตของเราในวันนี้เราเลือกแล้วหรือไม่ปลายทางชีวิตของเราในวันนี้ยังมืดมืดมนมนอยู่หรือไม่หรือปลายทางในชีวิตของเราในวันนี้สดใสแล้วเราเห็นแล้วว่าเรานำไปทางแห่งความชื่นชมยินดีนำไปทางความรอดหรือวันนี้ปลายทางของเราอาจจะชัดแล้วก็แล้วแต่อาจจะเป็นทางแห่งความพินาศก็เป็นไปได้ ในหนังสือยอห์นบทที่หกข้อยี่สิบสองถึงข้อสามสิบห้าได้เป็นเหตุการณ์ที่คนมากมายในเวลานั้นมาหาพระเยซูเพราะในเหตุการณ์พระธรรมยอห์นบทที่หกเป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูทรงเลี้ยงคน ห้าพัน คนและคนจำนวนมากเลยครับพี่น้องครับมาหาพระเยซูและเมื่อเขากินขนมปังกับปลาของพระเยซูพี่น้องเขาเกิดอะไรรู้ไหมครับเขาติดใจครับพี่น้องครับเมื่อวานนี้กินไปแล้วเขาติดใจครับวันนี้เขาตามมาอีกครับเขามาตามหาพระเยซูและพระเยซูรู้ว่าพวกเขาเนี่ยมาทำอะไรพระองค์รู้ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะมาเอาขนมปังอีกพวกเขาพระเยซูรู้ว่าพวกเขาต้องการปลาอีกต้องการฟิชเบอร์เกอร์อีกเหมือนกับที่ผ่านมาและพระเยซูกำลังจะบอกความจริงกับพวกเขาว่า พระองค์คืออาหารแห่งชีวิตอาหารที่แท้จริงไม่ใช่ขนมปังอาหารที่แท้จริงไม่ใช่ปลาอาหารที่แท้จริงไม่ใช่ฟิชเบอร์เกอร์อาหารที่แท้จริงคือพระองค์ซึ่งได้กล่าวไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่หกข้อยี่สิบสองถึงข้อที่สามสิบห้าพี่น้องเรามาอ่านด้วยกันนะครับวันรุ่งขึ้นฝูงชนที่เหลืออยู่ฝั่งข้าง ฝั่งข้างโน้นเห็นว่าก่อนนั้นมีเรืออยู่ที่นั่นเพียงลำเดียวและเห็นว่าพระเยซูไม่ได้เสด็จลงเรือลำนั้นไปกับสาวกพวกสาวกของพระองค์ไปกันตามลำพังเท่านั้นเวลานั้นมีเรือลำอื่นจากทิเบเรียสผ่านมาใกล้ตำบลที่พวกเขากินขนมปังหลังพระองค์หลังองค์พระผู้เป็นเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าแล้วดังนั้นเมื่อฝูงชนเห็นว่าพระเยซูและสาวกไม่ได้อยู่ที่นั่น พวกเขาจึงลงเรือไปตามหาพระเยซูที่เมืองคาเปอร์นาอุม พวกเขา เมื่อพวกเขาพบพระองค์ที่ฝั่งทะเลสาบข้างนู้นแล้วเขาทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์ท่านมาที่นี่เมื่อไหร่พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าท่านตามหาเราไม่ใช่เพราะเห็นหมายสำคัญแต่เพราะได้กินขนมปังอิ่ม อย่าทำงานเพื่อแสวงหาอาหารที่เสื่อมสูญได้แต่จงแสวงหาอาหารที่คงทนอยู่จนถึงชีวิตนิรันดร์ซึ่งบุตรมนุษย์จะมอบให้กับพวกท่านเพราะพระเจ้าคือพระบิดาทรงรับรองท่านผู้นี้แล้วพวกเขาจึงทูลพระองค์ว่าเราต้องทำอะไรบ้างถึงจะทำงานของพระเจ้าได้พระเยซูตรัสตอบเขาว่างานของพระเจ้าคือการวางใจในผู้ที่พระองค์ทรงใช้มาพวกเขาจึงทูลพระองค์ว่าถ้าอย่างนั้นท่านจะให้หมายสำคัญอะไรเพื่อที่เราจะเห็นและวางใจท่านท่านจะทำอะไร ข้อสามสิบเอ็ดกล่าวบอกว่าบรรพบุรุษของเราได้กินอามานาในถิ่นทุรกันดารตามที่มีคำเขียนไว้ว่าท่านให้พวกเขากินอาหารจากสวรรค์พระเยซูจึงตรัสตอบกับเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าไม่ใช่โมเสสที่ให้อาหารจากสวรรค์นั้นแก่ท่านแต่พระบิดาของเราผู้เป็นผู้ประทานอาหารแท้ที่มาจากสวรรค์ให้กับพวกท่านเพราะว่าอาหารของพระเจ้านั้นคือที่ท่านลงมาจากสวรรค์และประทานชีวิตให้กับโลกพวกเขาจึงทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าข้าขอโปรดให้อาหารนั้นแก่เราตลอดไปเถิดพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิตคนที่มาหาเราจะไม่หิวคนที่วางใจในเราจะไม่กระหายอีกเลยพี่น้องพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้คนมากมายกำลังตามพระเยซูอีกเพราะเขาหวังที่จะได้กินขนมปังเขาหวังจะได้กินอาหารจากพระเยซูและพระเยซูรู้ครับพระเยซูบอกว่าพระองค์คืออาหารนั้นคืออาหารแห่งชีวิตที่เขานั้นจะกินและจะไม่หิวจะไม่กระหายอีกเลยหลายคนก็พูดแบบนี้เช่นเดียวกันหลายคนบอกว่าขอให้เห็นก่อนได้ไหมจึงจะเชื่อพี่น้องที่รักปัญหาไม่ใช่การอัศจรรย์ไม่เกิดขึ้นปัญหาไม่ใช่การอัศจรรย์พระเยซูพร้อมพระบิดาพระเจ้าพร้อมที่จะทำการอัศจรรย์ให้เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราแต่เพราะความสงสัยต่างหากครับพี่น้องครับเพราะความสงสัยทำให้เราไม่สามารถเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้แต่ความเชื่อทำให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้อาเมนไหมครับพี่น้องครับวันนี้เราต้องเชื่อและวางใจในพระเจ้าของเราพระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นอาหารแห่งชีวิตพระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณที่รับเข้าไปแล้วจะรับชีวิตนิรันดร์และจะไม่หิวกระหายอีกเลยพี่น้องที่รักคนก่อนที่จะถึงแก่ความตายเขามักจะมีความวิตกกังวลในชีวิตอย่างมากเพราะเขาไม่รู้ว่าหลังความตายของเขานั้นเขาจะต้องไปอยู่แห่งหนตำบลใดแต่พวกเราที่เชื่อในวางใจในองค์พระเยซูแล้วเราไม่กังวลอาเมนไหมครับเรารู้ว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วเราจะไปที่ไหนเราจะไปอยู่เมืองบรมสุขเกษมเราจะไปอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเตรียมไว้กับเราอาเมนไหมครับในหนังสือยอห์นบทที่หกข้อสี่สิบเจ็ดถึงข้อห้าสิบเอ็ดก็ยังบอกเราว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าคนที่วางใจก็มีชีวิตนิรันดร์เราเป็นอาหารแห่งชีวิตบรรพบุรุษของพวกท่านได้กินมานาในดินทุรกันดารก็ยังเสียชีวิตแต่นี่เป็นอาหารที่ลงมาจากสวรรค์เพื่อให้คนที่ได้กินแล้วไม่ตายเราเป็นอาหารดำรงชีวิตซึ่งลงมาจากสวรรค์ถ้าใครกินอาหารนี้คนนั้นจะมีชีวิตนิรันดร์และอาหารที่เราให้เพื่อชีวิตของโลกนั้นก็คือเลือดเนื้อของเราพี่น้องที่รักครับศาสนา ปรัชญาต่างๆในโลกนี้พยายามสอนให้เราเป็นคนดี พยายามสอนให้เราต้องทำแบบนั้นแบบโน้นแบบนี้ซึ่งหลายเรื่องดีมากๆเพื่อให้เราเป็นคนที่บริสุทธิ์เพื่อให้เราเป็นคนที่มีชีวิตที่สูงกว่าเหนือกว่าคนปกติทั่วไปเพื่อจะรับชีวิตนิรันดร์ แต่พระเยซูวันนี้พระองค์กำลังมาอธิบายเราฟังว่าให้เราฟังเข้าใจแบบง่ายๆว่าพระองค์เองคือชีวิตนิรันดร์คนที่วางใจในพระองค์จะมีชีวิตนิรันดร์คนที่เชื่อพระองค์เท่านั้นก็ได้รับความรอดดูเหมือนง่ายครับพี่น้องครับพี่น้องฟังดูเหมือนง่ายไหมครับง่ายมากๆสำหรับการรับเชื่อพระเยซู แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องยากสำหรับหลายต่อหลายคน ไม่ได้ยากที่จะรับเชื่อแต่ยากที่จะเชื่อว่าแค่ต้อนรับพระเยซูนะหรือก็ได้รับความรอดแล้วมันง่ายเกินไปหรือเปล่าไม่ต้องทำดีอะไรเลยเหรอไม่ต้องทำแบบนั้นแบบนู้นไม่ต้องทำพยายามเป็นคนดีเหรอก็สามารถไปสวรรค์ก็สามารถรับชีวิตนิรันดร์ได้แล้วพี่น้องครับนั่นคือข้อเท็จจริงครับการที่เราต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเราเราได้รับความรอดแล้วอาเมนไหมครับแต่ความรอดอาจจะมีอยู่สามช่วงเวลาด้วยกันช่วงแรกที่เราต้อนรับพระเยซูคริสต์วันนี้เราต้อนรับพระเยซูคริสต์เรารอดแล้วเราไม่ต้องตกบึงไฟแห่งการพิพากษาโทษที่เราได้ทำมาเพราะพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงรับเวรกรรมคำสาปแช่งของเราทั้งหลายทั้งสิ้นไปไว้ที่พระองค์แล้วที่ไม้กางเขนแต่แน่นอนพี่น้องเราไม่ได้รับเชื่อแล้วเสียชีวิตเลยเรากำลังอยู่ในโลกนี้ด้วยเรากำลังอยู่ในกระบวนการที่สองกระบวนการที่เป็นความรอดที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เหมือนกับพระเยซูคริสต์มากขึ้นอาเมนไหมครับพระคัมภีร์บอกว่าเหตุฉะนั้นผู้ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์สิ่งเก่าๆก็จะล่วงไปนี่นะจะกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นพี่น้องที่รักหนุนน้ำใจพี่น้องที่เป็นคริสเตียนเมื่อเราดำเนินชีวิตรับความรอดของพระเจ้าแล้วให้เราดำเนินชีวิตที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เพราะว่าชีวิตเก่าๆของเราจะล่วงไปจะหายไปและชีวิตใหม่คือชีวิตที่เหมือนพระเยซูคริสต์จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราคนมากหลายจะได้เห็นพระเยซูคริสต์ผ่านเราคนหลายคนจะเห็นพระเยซูคริสต์ผ่านการกระทำของเราจะได้ยินพระเยซูคริสต์ผ่านริมฝีปากของเราจะได้เห็นพระเยซูคริสต์ผ่านคุณงามความดีที่พระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องครับและช่วงที่สามแห่งความรอดก็เป็นช่วงสุดท้ายเมื่อเราเสียชีวิตจากโลกนี้ไปเราจะรับชีวิตนิรันดร์สมบูรณ์แบบเราจะมีร่างกายใหม่เป็นกายทิพย์ไม่ใช่กายหยาบแบบนี้อีกต่อไปเราจะอยู่ในเมืองสวรรค์ของพระเจ้านินิรันดรอาเมนไหมครับพี่น้องครับนั่นคือความชีวิตนิรันดร์เริ่มต้นเมื่อเราต้อนรับพระเยซูนี่คือพระเมตตาของพระเจ้า และพระเยซูคืออาหารแห่งชีวิตพระเยซูปรารถนาให้อาหารนี้กับเราเพื่อเราจะไม่ต้องกระหายไม่ต้องหิวอีกเลยอาเมนไหมครับพี่น้องครับพี่น้องที่เป็นคริสเตียนอยู่แล้วพี่น้องที่รักครับวันนี้เราต้องกินอาหารอาเมนไหมครับอาหารฝ่ายร่างกายเราก็ต้องกินและอาหารฝ่ายวิญญาณจิตและวิญญาณของเราอาหารฝ่ายร่างกายกินเข้าไปแล้วไม่สามารถเข้าไปถึงจิตและวิญญาณได้เพราะอาหารฝ่ายจิตวิญญาณของเราคือพระวจนะของพระเจ้าวันนี้เราต้องกลับมาตรวจสอบชีวิตของเราครับว่าวันนี้ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเป็นอย่างไรบ้างพี่น้องครับผอมแห้งแรงน้อยไม่ได้กินอาหารฝ่ายวิญญาณเลยหรือไม่ไม่เคยบริโภคพระวจนะของพระเจ้าเลยหรือไม่ขอให้วันนี้เป็นวันที่เราได้เริ่มต้นสำรวจชีวิตของเราและกลับมารับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณก็คือการอ่านพระวจนะการไข้ควรการศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันอาเมนไหมครับเพื่อเราจะไม่ต้องกระหายไม่ต้องหิวอีกเลยหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อเก้าถึงข้อสิบได้กล่าวกับเราว่าความรักของพระเจ้าเป็นที่ประจักษ์แก่เราโดยข้อนี้คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงเข้ามาในโลกเพื่อเราจะรับชีวิตโดยทางพระบุตร ความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี้ไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้าแต่ที่พระองค์ทรงรักเราและทรงใช้พระบุตรของพระองค์พี่น้องที่รักพระองค์ทรงรักเรา ขณะที่เราเป็นคนบาปอยู่นั้นพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเราขณะที่เรายังไม่รู้จักพระเยซูขณะที่หลายคนอาจจะล้อเลียนพระเยซูในขณะนั้นก่อนหน้านั้นพระเยซูรักเรา อาเมนไหมครับพี่น้องครับพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อสิบหกได้กล่าวว่าพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พี่น้องรู้ไหมครับในภาษาของภาษาลาวใช้คำว่าคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่ชิบหายแต่มีชีวิตนิรันดร์ พี่น้องที่รักนี่คือข้อเท็จจริง วันนี้หากพี่น้องยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซู วันนี้พระเยซูมาเคาะอยู่ที่ประตูหัวใจของท่านแล้ว เพียงของเพียงชีวิตของท่านต้อนรับพระองค์ ด้วยปากของท่าน เชื่อพระองค์ด้วยใจ พระองค์จะเรียกท่านว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ท่านจะได้รับความรอดที่มาจากพระเจ้าพี่น้องคริสเตียนวันนี้กลับมาสำรวจชีวิตของเราครับ ชีวิตของเราได้รับอาหารฝ่ายวิญญาณมากน้อยแค่ไหน ขอให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ดำเนินไป และเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้า ขอให้วันเวลาของเราที่เหลืออยู่ในโลกนี้เป็นวันเวลาที่เราได้ถวายเกียรติและเป็นเวลาที่เรา มีชีวิตที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยกันอาเมนไหมครับวันนี้จบกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่กับรายการย่อยพระคำสัปดาห์หน้าขอพระเจ้าอวยพรครับ